ตัวอย่างที่สี่นะคะ โจทย์บอกว่าในห้องเรียนห้องหนึ่ง อัตราส่วนของน้ำหนักรวมของนักเรียนชายต่อน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงเป็น สามต่อสี่ ถ้าน้ำหนักรวมของนักเรียนชายเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม และน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงน้อยกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม อยากทราบว่าห้องนี้มีนักเรียนหญิงอย่างน้อยกี่คนนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ ประโยคที่บอกว่าเป็นอสมการก็คือประโยคที่บอกว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงน้อยกว่า ห้าสิบ กิโลกรัม แต่ข้อนี้เราเราต้องใช้ความรู้ของเรื่องค่าเฉลี่ยมาช่วยในการแก้ปัญหานะคะ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ถามก็คือโจทย์ถามว่าอยากทราบว่าห้องนี้มีนักเรียนหญิงอย่างน้อยกี่คน เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิง ซึ่งจะเท่ากับน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิง ส่วนด้วยจำนวนของนักเรียนหญิงอันนี้เป็นสูตรการหาค่าเฉลี่ยนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกเรามาบอกเราว่า อัตราส่วนของน้ำหนักของนักเรียนชายกับน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงนะคะ เป็น สามต่อสี่ ซึ่งตรงนี้เราจะมาใช้ในการหาน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิง เพราะฉะนั้นเราหาน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงก่อนนะคะ ก็จะเป็น สามส่วนสี่ เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ อัตราส่วนนะคะ ส่วนด้วยน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิง ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะ กำหนดให้ x นะคะ แทน น้ำหนักรวมของนักเรียนหญิง อ่ะ ก็จะเป็น สามส่วนสี่ เท่ากับ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า ส่วนด้วย x นะคะ เพราะฉะนั้นก็หาค่า x ออกมา ก็จะเป็น เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ คูณด้วย สี่ส่วนสาม เรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ว่า x เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ ก็คือน้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงนะคะ เป็น หนึ่งพันห้าสิบ จากนั้นเราก็ใช้อสมการที่บอกว่าน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงน้อยกว่า ห้าสิบ นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้ n นะคะ แทน จำนวน ของ นักเรียนหญิง สมการของเราก็จะเป็น น้ำหนักรวมของนักเรียนหญิงก็คือ หนึ่งพัน ห้าสิบ ก็คือค่าเฉลี่ยนะคะ หนึ่งพันห้าสิบ ส่วนด้วย n น้อยกว่า ห้าสิบ ก็ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า อันนี้ก็เป็น ห้าสิบ หนึ่งพันห้าสิบ นะคะ หารด้วย ห้าสิบ ย้าย n ขึ้นไปนะคะ หารกันเรียบร้อยก็จะได้ว่า n มากกว่า ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้น ตอบได้แล้วว่า ในห้องนี้นะคะ มี ในห้องนี้มีนักเรียนหญิง อย่างน้อย อย่างน้อย ยี่สิบสอง คน เพราะว่าจำนวนนักเรียนหญิงมากกว่า ยี่สิบเอ็ด นะคะ เพราะแสดงว่ามีนักเรียนหญิงอยู่อย่างน้อย ยี่สิบสอง คน ข้อนี้ก็เรียบร้อยนะคะ